สวัสดีค่ะ สุภาวดีหลักมั่น หรือเรียกง่ายๆ ครูมอสก็ได้ค่ะ ทำธุรกิจ เพย์ออล กับทีม D2P ค่ะ วันนี้อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักธุรกิจ เพย์ออล ผ่านเสียงเพลงกันบ้างค่ะ พร้อมแล้วตั้งใจฟังกันนะคะ
เพอ แอปใหม่โหลดใช้หรือยัง คุณฟิล์มคิดตั้งขึ้นมาเพื่อไทยทุกคน โดยมีจุดหมายเปลี่ยนรายจ่ายในทุกแห่งหน ให้มีรายได้เวียนวนกลับสู่คนที่ใช้เพอ เป็นการรวมเครือข่ายผู้ประกอบการ แล้วมาผสานเพื่อบริการสิ่งที่จำเป็น รวมสารพัดหลายเครือข่ายยกตัวอย่างเช่น เติมเงินมือถือให้เห็นซื้อของจำเป็นอยู่ที่โลตัส ลาซาด้า นั้นมีสินค้ามากมาย ทุกการจับจ่าย ใช้สอยได้พอยคืนมา นำเก็บสะสมในระบบนั้นดีหนักหนา ได้พอให้แลกเงินคืนมาสบายอุราได้เงินมาใช้ ชีวิตแสนสบายเมื่อใช้จ่ายด้วยเพอ ใช้ดีบอกต่อจะมัวรอกันอยู่ทำไม เปลี่ยนที่จับจ่ายประจำวันที่เราเคยใช้ สะดวกสบายเหลือหลายรีบโหลดมาใช้อย่าได้รอรี ชีวิตแสนสบายเมื่อใช้จ่ายด้วยเพอ แล้วจะรอให้คนอื่นรวยก่อนทำไม รีบเปลี่ยนที่จ่ายชวนคนมาใช้อย่าได้หวั่นไหว คนเราต้องกินต้องใช้อย่ามัวช้าไป ให้รีบโหลดมา